เพื่อนอะไรอาทิตย์เองวันนี้ออกเกมรถนะ Hi everyone, please subscribe and follow me. Have fun with my video. Enjoy นะ Today I'm gonna play a delivery car. Let's see. อันนี้อาทิตย์นะ ก็จะไปเล่นเดอะส่งของนะ ส่งของนะ แต่ว่าก็ต้องทำแต้มให้ได้ดีที่สุดนะ ก็คือแบบต้องไปไวๆนะ แล้วก็อย่าให้ คือถ้าเกิดเราเอากระป๋องอันเนี้ยเข้าเส้นชัย มันจะบวกทีละ 0.5 แต่ตอนนี้เหลือ 8 กล่อง 10 กล่อง เอา 9 กล่อง อ่ะ นั่นแหละ มันจะลดทีละ 0.5 นะ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เพลงใหม่นะครับ โอ้ย เหลือ 8 กล่อง เหลือ 14 นะครับ อาทิตย์อาจจะได้แต้มน้อยหน่อยนะ ดูดิ อาทิตย์อยู่ลำดับที่นะ เพิ่งเล่นยังไม่ถึงวิเลยนะ อยู่อันดับที่ 39 นะ ดูดิ ดูมอสสิ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ อันนี้อาจจะเล่นแต้มที่มันไม่ค่อยดีนะ เพราะมันเล่นยาก เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ คอปเตอร์ บาโรเตเฮลิคอปเตอร์ เล่นโคตรยากเลย นั่นแหละครับ โอ้รู้เร็ว ผมต้องใช้มนุษย์ต่างดุษมนุษย์ต่างดาว นี่ เพื่อที่จะพาผมไปสวรรค์ โอ้ย มันหนักไป มันหนักเกินไปอ่ะ มันหนักเกินไป ไออะไรอ่ะ ไม่ใช่แหละ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ นะ มันก็จะเล่นยากมากเพราะว่ารถแต่ละคนมันไม่พร้อมนะ อันนี้ก็จะได้อันดับที่มันตกต่ำมากๆเลยนะ ก็มันเอ็มันได้ยูโฟมเอกูดีเกอันนี้พยายามให้มันลอยได้นะ เพราะกลัวว่ากล่องมันจะตกนะ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ คอปเตอร์ คอปเตอร์ โอ้ yes โอ้ยเหลือ 12 กล่องลดไปได้เยอะเลย โอ้ my god 3 จุดเลยหรือ ต้องลองระวัง โอเค laugh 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 มา เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ love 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 เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ คอปเตอร์ อุฟาโลเป็นเฮลิคอปเตอร์ โอ้ยหลับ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  โอ้ใช้มอไซค์เฮ้ยผมทำแต้มได้9เลยเหรอ 9.245 โอ้ my god ตบมือดิ นะ ก็ ดูนี่บักกี้นะคลิปที่77นะ ก็เป็นคลิปที่ดาที่สุดของอาทิตย์เลยนะ34นาทีเพราะอัดให้3คนนะคลิปที่77นะครับเพราะมันยาวมากๆก็มันยาวจริงแหละตั้ง34นาทีไม่ก็35นาทีนะ พออัดให้3คนนะแต่ว่าอัดได้นะไม่เป็นไรมันก็อาจจะยาวหน่อยนะ ก็เลยอัดให้ครบนะแต่มันยาวมากเพราะว่าอันนี้ก็ทำแต้มได้โคตรเยอะเลยนะตั้ง10,000กว่าเลย What if the where they go morning that you be night จีเชลนันนี่จอยอยเอชีด็อกชูนิสในคันโช กูมีด็อกชูนิสในคันโช โอมีด็อกชูนิสในคันโช อีมีโรมาเฮลิสโกโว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 โอมีสาปุปาลาปิลู Baby you see be over ดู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  ตัวป่านป่านปันนันนะ จาโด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  ใจ โอ้ดิใจ ดูดิ ดูเสียผมจะเข้าฟากได้หรือเปล่า นะ รุ่นไปรุ่น FF แนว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  ตืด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 บีกูเตียวอามิตากีกาเตียว ไอเมตาเมตากันนามาเกิปันนี่มันนี่เยเจกโมเจดาไปเลยปีไอซี นะก็ขอต้อนรับ FBI นะ FBI FBI ไม่ใช่แล้ว นะเข้ากลุ่มนะเข้ากลุ่ม Hill Climb Max นะครับ หรือ ชม นภานะ จิวอ่านผิดขออภัยนะครับ เอลิกับเจนเอลิกับเจนอ่านผิดขออภัยนะครับ ว่าชูชู let's go เยลิกับเจนเยลิกับเจน I feel good ที่มันไม่ค่อยลอยมันไม่ใช่อะไรนะ ไอ้กล่องพวกนี้แหละ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ อ่ะ no heck what helicopter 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 Well, let's go 7เรียบร้อยครับ ตายครับ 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 แย่เลยครับเจนแย่เลยครับเจนอาลีบีชวายโนโฟฟาตึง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  I need my cry for your side, but I will kiss you. I mean you long. I mean no picture, but they very long. I wanna keep the anybody you kid. I will be quiet for the by your side. I wanna kiss you. I made it long. I should be she kind not by your side. In a beach you in a me line. And I'm really cry with the by your side. What the heck? เนียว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 เนียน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  I'm a little quiet not by your side. I wanna kiss you and no more you long. I wanna kiss you and body bone. I wanna be your baby body go. I wanna the high with the by your side. The be good. I put up the pool when you know. I by not by your size. I wanna see you but you wrong. What the heck? มาทำแต้มกันได้ไงวะเนี่ย What in a try and by your size. I want to three three three. Oh, what the heck is that? My God จริงดิ For your size, I wanna kiss you and make you roar.
I wanna kiss you and put you wrong. I've been in a quiet when I by your side. ตึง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  I got a jet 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 and a puma puma buma yeah buma buma yeah ra ba ba re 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 ยูมายูมาเฮดูนะครับ I did the fire and I by your side. I never choose to I got my chest to I made a geek I did business so Dream low phone in a say G C M ไม่เดิมโคแช่กูชูซินไม่อ้อ I can defend yes you I made the file for you ไม่ใช่แหละ GG GG Gamer นะ ชวนไปเข้าแคนใหม่นะ ชื่อว่า ฮิลลี่นะ ใครจะเข้าก็เข้าเลยนะ แต่ผมไม่เข้านะ เพราะ GG Gamer นะ ใครสนใจก็เข้ากลุ่ม GG Gamer ได้นะครับ ดูรายละเอียดในคลิปที่ 76 นะครับ เขาพิมพ์มายาวเหยียดเลย อาบายเยอร์ไซไอทำไมเพราะมันเป็นกลุ่มเมืองนอกนะ ผมก็แบบคุยไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวคุยไปด่ามาก็น่าใช่ I never see you ever see you show I need to kind when I by your side and a chip Where me to fire your side I wanna put you, I made you wrong. All the wood the call, but the by your side. Ding, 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 get, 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 get. I wanna kiss you. เอาใหม่ By your side I wanna kiss you and more than cool long. I know the call when I pull your side. ตึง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  I wanna buy you. Love, Love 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 โอเค ก็ ตึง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 ตะตุงตัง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 ตุง ตึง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  ตึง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  ก่อนจะได้ new record นะครับ เหนื่อย Oh my god ขอบคุณคำแนะนำของพี่ สุรชัยนะ เขาให้คำแนะนำหลายๆคลิปเลยนะเทคนิคของก็ขอบคุณนะครับ คนไม่ค่อยเล่นเหรอด่านนี้ มันแปลกๆแฮะ ผมได้ลำดับที่9นะ By your side I wanna I know where that kind of my size ตุ้ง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  I will appease you but you're wrong. I'm a choice by your side. อ๋อล่วงหมด เอ้ยจบ no help ตึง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  ตึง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  เยี่ยมเป็นรถที่ผมไม่เล่นเลยนะ เยี่ยม เยี่ยมเลย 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 Either way just go I mean no have just go Let me go if I go let me go I the Buddha Ranger. No my sing the spin now we don't have to trick. Let it go live on no let it go อากาบินอเลนเชอร์อดบินกเลนเจอ The boy take you away. Yes go. I my bag, I my big, I my big, I my no, I my bag, I my bag. I my big. I am the best นะ Subscribe me โอเค กดติดตามช่อง Play ด้วยครับ ดึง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  Oh my god มาชิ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 นะปูหมอ Remix ปัดขุดชิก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 โอลางกูตัง มีหุยอูโลกูโคโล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  ลาปุชิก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 กุลังเปีย อีหอย ปุ่นชิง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  Baby swing swing to the memory baby leap and up นะไม่แออู What the heck เมื่อกี้ผมเก็บได้8แล้วทำไมอยู่ดีๆเหลือ1 What the heck What เกมมันโกงป่ะเนี่ย เมื่อกี้เก็บได้8นะทำไมอยู่ดีๆเหลือ1เด้งออก เข้าไปเอ้ย yes sir yes sir yes sir no yes sir อีก oh my god อีก11นาทีอุ๊บตอนนี้นะครับเร่งเครื่องไปแล้ว เอ้ยน้ำมาเจแรงคอยนี่มาแห้งมาเดฮีนะเจ๊งแรงคอยนี่มาแห้ง แล้วก็ตายนะครับแต่งน่าสงสาร โอเคเพื่อนๆวันนี้ได้ไปก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องอาทิ Play ด้วยครับ โอเค บ๊ายบาย subscribe มีโอเค กดติดตามช่องอาทิ Play ครับ โอเค บ๊ายบาย